เบิ่งรถเจ้าของ ติดบ่ติดมาเบิ่งเอาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเรื่องอุ้ง
ฮะ อืมอารมณ์ดีจะฟ้อนเฮ้ยจะติดบ่ติด
ดี
อะไร
โอ้ยแม่งเอาแพ็คมาอย่างดีเลย
โอเคโอเคโอเค มาเบิ่งเอาแหน่รถเจ้าของไปยืนฟ้อนเสืออยู่
ยืนหนึ่งนะเนี่ย ยืนหนึ่งทำเพื่อ เอฟ ซี โอ้เบง
อื
แม่งรุ่นใดบ้านนี่
ม
นำเด่นนำเร็วนำพึ่งนำเด่นนำเร็วลุงยา
ฮะ
รถบ่ติดนี่มาเบิ่งรถก่อน
จักเป็นบ้านเพิ่นมันดอกจักเป็นบ้านเพิ่นมันดอกจะเด็ดจักทุ่งจักปุ่นจักเปิด
ฮัลโหลครับ
แดงเสียงกลองติด
อืมแบตไหม
ฮัลโหลครับ
แดงเสียง
สามหมื่นตัวนี้
เสียงกระดิ่งเสียงเนื้อเสียงทางเสียงไฟโอบอกมาวางเสียงไฟโอบอกมาวางเสียงตาลุกกับเรือรถไฟ
เอา ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
โอ้หมอลำมาใหม่
แต่เด็กนี่เร็วไว้ แต่เด็กนี่เร็วไว้เสียงรถรถไฟไม่หยุดในสถานียินดีนะที่มาเห็นหน้ายินดีที่มาเห็นหน้าอีกครั้งชาลาเห็นหน้าแต่ละทีจากกันยังบ่ทันหลายปีจากกันยังบ่ทันหลายปีเจอกันมาอีกทีนี้ไม่มีแฟนใหม่เสียใจเพียงใดไม่เกี่ยว
ติดแล้วบ่
เสียใจเพียงใด คนเดียวพี่จะเลี้ยวหาใคร
ฮะ
รักพี่จะเด็ดได้ไหม
ยังอ่ะ ติดแล้ว
รักพี่จะเด็ดได้ไหมรักเถิดกวนใจพี่จะพารำเดินขึ้นตอนนี้ไปนี้ไปตอนไหม
เอ้ย
ขึ้นตอนนี้นี้ไปตอนไหมทัดใจพี่น้อง
เอ้ ย
พี่น้องฟังบาดาบาดาเดิน เอาขี่กระเดียนอกหักเบิ่งกันหน้าบ้านเฮาไต่ขี่กระเดียนดีดี พากันไปตั้งแต่หกทุ่มไปแต่ห้าทุ่มไปไต่ขี่กระเดียนผู้ลางคนก็บ่ได้เด้
เออแมนอยู่
ไปถ่าข่อยอยู่หันเด้อเพราะว่า
แมนอยู่
ไปถ่าอยู่หัวหน้าเด้อที่ออกไปหา
พูดอะ หมอแคนมาเนี่ยหมอแคนมาแคนมา
ไปไต่ขี่กระเดียน
หมอแคนมา
ลงเฮียนใด เฮียนใดไปหาเธอตีหนึ่ง ลงเฮียนใดไปหาเธอตีหนึ่งความหมายเบ้เล็กซึ่งผู้สาวนั้นนัดไป
เฮ้ยเฮ้ย
คิดเอาไว้ เอาไว้คัดอยู่ในใจแม่นจังได้ที่ไปหาอยู่ทุ่งนาตาจ้อง มองเวลา เวลาปันใดเจ้าสิมาจะตัวอายเด้ออุ่นนี่เจ้าตื่นแต่เช้ามาไต่ขี้ไก่เดือน
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
บ่ให้เปื้อน ให้เปื้อนในจึงมัวมองเขาทั้งสองมาเจอนัดกันเอาไว้ นัดทำไมนัดไปเปล่าประโยชน์พี่ก็โกรธตัวเองมาอยู่เสมอ เขานัดเรานัดแล้วไม่มาเจอ ได้แต่เผลอนั่งเศร้าเฝ้าที่กระเดียนเวียนเห็นหน้า เห็นหน้าว่ามันเจ้าสิมาคือตัวไอ้คักเนนั่งถ้าจนหน้า
เอ็ดดี้เนาะ
เสียงใหญ่ๆนี่แจ๋วเลยเด้อนี่
แลตอนนั้นก็บ่มา
อ่า
คักแท้ลา เทลามัดตัวพี่ลงก็ให้พี่ร้องงมงายเกือบแม่นตา
คล้ายๆอ่ะประสานประสาน
ยพนังตน
เฮ้ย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 
โอ้ยผู้สาวบ้านหนองหญ้าตัวดี
เฮ้ย อ่า
นัดออกไปไต่ขี่กระเดียนปะนั้นละว่าไปตั้งแต่ตีหนึ่งเด้อ
อ่า
ไปท่าฮอดตีสาม ฮอดตีสี่
เออเออ
ว่าเป็นสิได้ ป่านนั่นก็บ่มาโอ้ยเหลือใจเด้ออกหักขี่กระเดียนอกหัก
อ่า เอาแล้ว
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อบอสเด้
ยายไลให้ทิปแล้วครับเออหมานหมานโศกโศก
อ ครับให้มีความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดอย่าเบียด
อ่า
งานการก่อให้ทุกข์ก่อให้ยาวเงินทองไหลมาเทมาครับให้มีความสุขความเจริญ
เอาถ่ายปกไว้ให้พร้อม ถ่ายปกไว้ให้แล้ว เออ
ให้มีโชคที่ลาภ
จ้ว
เป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันพันล้านเด้อ
จ้ว จ้าถูโอ
เอาขอบคุณครับ
้เอาอีกผลงานเพลง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ที่จนทนเศร้า เจ็บปวดไม่เบาถึงคราวปลาชัย
เออ
รักยอดจริงยิ่งอยากต้องใจเพราะว่าวาสนาคนจน
เจ๊เจ๊
ด้วยความใจน้อยร้อยกลองเพลงมาอุรามอง
เจ๊เจ๊ เออ
มน
เจ๊เจ๊
ผิดหรือที่จน
เออ
เกิดมาเป็นคนที่ไร้ราคา
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เขามีหน้ามีตายเพิ่นเขามีหน้ามีตายเพิ่นเกินไปอดเสื้อผ้าท่าเพียงเพียงกายโอ้พื้นได้คนบ่มีกันเดินถนนบนดินรถหน้าบ่มีใส่
เฮ้ยเฮ้ย
หากันได้วันวันเรียนจีบเก็บขมดทุกด้านใจน้อยนางอ้อย นั่งตาลอยใจเศร้า
จว ด
เขามองอย่างเราเหมือนไม่ใช่คน เขามองเราเหมือนเศษกระดาษไม่อาจจะงนว่าคนจนก็ทำใจ
ตำสม
รู้หนาวรู้ร้อนอาวรณ์เหมือนคนทั่วไป ถึงเธอรักแท้พ่อแม่ริงเธอจากไกลคงมีเยื่อใยออกจับใจวกวน ถามจริงๆด้วยใจแสนซื่อนี่คือเหตุผลว่าคุณจนก็ผิดหรือเธอ
แมน จวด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 
เห็นทั้งชื่อผิดไปหรือเธอคนในไก่เป็นทันละทนเดินต้องผู้รวยลำมังมุนเป็นกันบุญมีมังกึดตาย้ำไปย้ำมาขอให้กินของตอน
เฮ้ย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 เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รับที่นอนไก่ไปนอนไก่ห้องดูสาวตัวเองให้เขาได้ง่ายๆขี่ง่ายขี่ความว่าเห็นว่าว่าเขา
จวดจวด
คนเราใจอยากเกิดมาจน อยู่ในหน้ามนที่มันเลือกเกิดได้ จะซื้อเครื่องบินสัมปทานทางรถไฟสร้างตึกใหญ่ใหญ่ ร้อยล้านให้แม่ยาย เสียดายตัวเองเหลือร้อน
จวด
คนจนร้อนเพียนนอนคัง
เฮ้ย
ผิดบังคนดีย้อยเอ้ยเห็นหน้าเพิ่นกะเม็นยำ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ยังเป็นเพิ่นทุ่มน้ำลายยำยังกายบุญหน้าทำกำถึงเวรถึงกรรม คน จนท้อ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับหัวหน้า เอาครับมีความสุขความเจริญสาวแหล่
สาวแหล่สาวแหล่
เพราะนั้นเราว่าสาวแหล่ผู้จบผู้งาม ฉันว่าสาวแหล่ผู้งามคือไปตั้งชื่อให้สาวแหล่
ระดับสติ ต้องให้สตาร์ท
เอาผู้ใดเป็นสาวว่าแหล่ยกมือขึ้
สถานที่ไปหาที่
น
เฮ้ย
ได้มาพบคนงาม
เฮ้ย
ชื่อสาวเล่โอสาวเล่บ้านนาเจ้าตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ
มีเครื่องเสียงใหญ่ๆเนาะตึมตึมตึม
พบในงานผ้าป่าสามัคค
เดี๋ยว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 
ี โอ้สาวเล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายก็ฝากฮักน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
เฮ้ย เฮ้ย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 
อายนี่จากบ้านนา
ครับ
มาหาน้อง
เฮ้ย
หวังประคองความฮัก
เฮ้ยเฮ้ย
ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี
เดี๋ยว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 
อายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น
ขอแต่ง
วันวิวา
เดี๋ยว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 
ห์ อนุญาตหัวหน้ามันออกแถวว่อง
เดี๋ยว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 
อ๋อสุดยอดแล้ว
โอ้ยหัวหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สาวเล่บ้านนาเจ้าช่วยเด่น
ช่วยเด่น
ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรด
เฮ้ย
เริ่มฮอดแล้ว
สงสารปราณีและเห็น
ใจ
ใจ
เร็ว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 
อายนี่จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักนี่สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ
เห็นใจ
ติว่าอายยากจนคนบ่
คนบอก
มี
เร็ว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 
อายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองเพลงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวา
เร็ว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 เร็
ห์ ท่านเขาเอาอยู่ในดนตรีเขามันช้า
ว
แม่นครับ
ผมเลยเอาจังหวะลำซิ่งมาใส่
แม่น ม่วนแหละแซ่บครับ สุดยอด สุดยอด
สุดยอด สุดยอด อ้าว
ขอบคุณทุกกำลังใจครัับ
คร บ
พ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ
ครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ